ปุถุชนคนธรรมดาเนี่ย นะ มันมีกิเลส เป็นเจ้าเรือนอยู่แล้วล่ะ นะ ทำไมเอาคำสอนพุทธเจ้ามากำกับใช้กับชีวิต อย่างเอาศีลห้ามานะเป็นข้อ ประพฤติปฏิบัติเป็นข้อสังวรระวังเนี่ย คนก็จะทำตามโลภตามโกรธ นะ แล้วยิ่งไปมีเหตุมีปัจจัยนะอย่างเราดูข่าว นะ ผอ.ที่จังหวัดศรีสะเกษกำลังเป็นข่าว แต่ว่าดูแล้วทุกอย่างก็เกิดแต่เหตุจริงๆโอ้พระพุทธเจ้านี่เนาะท่านตรัสว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดแต่เหตุ ผอ.ที่ถูกฆ่าตาย ทั้งสามีใหม่ แล้วก็ ญาติญาติแม่ด้วยมั้ง นะ ยังดีที่ลูก ไม่ถูกฆ่าตาย สี่ศพ แล้วคนไปฆ่าสุดท้ายก็ฆ่าตัวตาย แต่ดูเหตุปัจจัยแล้วเนี่ย นะผู้ที่ไปฆ่านั้นก็เกิดจาก อารมณ์ อารมณ์โกรธ อารมณ์โกรธ ที่เหมือนกับว่า นะถูก ถูกทิ้งว่างั้น นะเห็นว่าอย่างนั้นนะ นะ ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ถูกเอาเปรียบมาก นะ เคยมีคำโบราณว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมาร ถ้าอยากชนะ เดี๋ยวนี้เนี่ย ก็ดูเอาก็แล้วกันโยมแต่ถ้าใครแพ้เป็นเนี่ยเป็นพระนะ ถ้าแพ้เป็น นะถ้านึกถึงว่าโอ้ชีวิตเนี่ยก็จะได้เกิดมาเป็นคนเนี่ยไม่ง่ายเลย กว่าที่จะมีชีวิตเกิดมาเป็นคนได้นี่ไม่ง่าย แล้วจะไปฆ่ากันตายง่ายๆด้วยเหตุแห่ง ดูเหมือนว่าตัวเองถูกเอาเปรียบถูกทิ้ง นะ ไปสร้างบ้านให้แล้ว กลับไป แต่งงานกับผู้ชายคนอื่น ทีนี้ก็แค้น ถ้ามองในมุมโลกโลกก็โอ้เนาะแต่ถ้ามุมธรรมะเนี่ย ในมุมธรรมะนะ นะทำไมต้องเอาชีวิตไปแลกขนาดนั้น ถ้ามองว่าเออสมบัติภายนอก นะแต่คนไม่เรียนธรรมะมันก็คลายอารมณ์ไม่เป็น นี่สำคัญตรงนี้ ถ้าคนไม่เรียนธรรมะเนี่ยก็จะคลายอารมณ์ไม่เป็นหมายถึงว่า เกิดโกรธเกิดแค้นก็จะนะ ยังไงก็ต้องแก้แค้น ต้อง นะทำให้ สมใจกับความแค้นความโกรธที่ มีความรู้สึกว่าถูกเอาเปรียบถูกหักหลัง นะ ทีนี้นี่เราลองมาเรียนรู้เรื่องอารมณ์ดูบ้างเนาะ นะอันนี้หลวงปู่พุทธทาสท่านเขียนไว้ท่านบอกว่าอารมณ์เนี่ย ถ้าเรารู้คำว่าอารมณ์ แปลว่าอะไรเนี่ยแล้วเราจะรู้สึกน่ากลัวมาก อารมณ์แปลว่าที่หน่วงเหนี่ยว ที่เกาะ วิ่งหายไปเลย <laughs> อารมณ์แปลว่าที่หน่วงเหนี่ยวที่เกาะ นะ ที่เกาะยึดที่จิตจะเข้าไปติดเรียกว่าอารมณ์ เข้าไปติดในอารมณ์ก็เป็นธาตุของอารมณ์ ธาตุอารมณ์ก็คือธาตุของความโกรธธาตุของความโลภ นะอย่าง โยมที่เขาเป็นข่าว ที่เป็นข่าวที่ไปฆ่า ตายทั้งสี่ศพที่จังหวัดศรีสะเกษนะ ก็ต้องยอมรับว่านั่นแหละคือลักษณะที่คนเป็นทาสของอารมณ์ นะ ลักษณะของการเป็นทาสของอารมณ์ก็เป็นทาสของความโกรธ นะ โดย ตัวเองมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยถูก เอาเปรียบมาก นะก็เลยเกิดโกรธเกิดแค้นขึ้นมานะ พอเกิดโกรธเกิดแค้นกันเนี่ย นะอารมณ์แปลว่าที่หน่วงเหนี่ยว ที่เกาะ ถ้าพวกปฏิบัติธรรมแบบฤาษีนะเขาก็จะหาเรื่องเกาะ หาเรื่องอะไรเกาะไม่ได้ก็เกาะลมหายใจตัวเอง หรือบางอาจารย์ก็จะสอนว่า อ้าว ยกหนอย่างหนอเหยียบหนอ ก็อารมณ์ หมายถึงว่าเอาความรู้สึกนึกคิดไปเกาะอยู่แค่ตรงนั้น เพื่อให้เกิดสมถะเกิดความสงบ หมายถึงเอาว่าถ้าทำอย่างนั้นแล้วก็ไม่ให้จิตใจมันคิดวอกแวกไปไหน คิดไปในเรื่องอื่นๆก็ทำอย่างนั้นแหละ แต่ทำอยู่นั้นงั้นตลอดไม่ได้นะ <laughs> ถ้าทำอยู่ตลอดอย่างนั้นก็ต้องเดินอยู่ทั้งวันใช่ไหม หรือจะฉันจะกินจะทานก็ต้องโอ้หยับหนอ อะไรก็อันนี้ไม่ได้ล้อเลียนอะไรนะ แต่ว่าเรารู้ว่าการกระทำนั้นคือการพยายามให้ อารมณ์ให้ความรู้สึกมันเพ่งอยู่แค่ตรงนั้นมันอยู่แค่ในวงจำกัด มันเป็นวิธีการทำให้เกิดความสงบเกิดสมถะอย่างหนึ่งแต่ว่า ไม่ใช่หลักพุทธนี่หลักคิดอาจารย์ชั้นหลังๆนี่คิดขึ้นมา แต่หลักพุทธนั่นนะก็มาเรียนรู้เนี่ย นะอารมณ์ต่างๆเนี่ยซึ่งมีเหตุมีปัจจัยแน่นอนที่จะทำให้เกิดอารมณ์ต่างๆขึ้นมา ก็เรียนรู้ นะถ้าเราปฏิบัติศีล ถ้าเราปฏิบัติศีลเนี่ย นะ เหตุปัจจัยของชีวิตเราเนี่ย มันก็จะไม่ไป ประสบพบเจอ กับเรื่องร้ายๆมาก นะก็เรา อยู่ในกรอบเขตของศีลไงแต่เนี่ย ผู้ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยเท่าที่ดูก็ ดูเหมือนว่าเป็นผู้ที่ไม่สำรวมในศีล นะก็เป็นอย่างนี้ นี่เห็นชัดเจนว่าการไม่สำรวมในศีลเนี่ย นะทางไปของชีวิตนี่เราไม่ จะว่าไปโทษใครก็ไม่ใช่หรอกแต่ว่า เราถอดบทเรียน ข่าวต่างๆนี่มันมีบทเรียน ที่ควรที่จะนำมาถอดบทเรียนอย่างยิ่งทีเดียว นะสำหรับธรรมามองอย่างนั้นนะ พอฟังข่าวแล้วนี่ต้องดูเลยว่า นะถ้าตำรวจภาษาตำรวจก็บอกว่าแรงจูงใจอะไร ทำให้ทำอย่างนั้นลงไป แรงจูงใจนั่นแหละคือ อารมณ์หรือเหตุปัจจโย เหตุปัจจัยเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยเห็นไหม เหตุปัจจัยอะไรล่ะทำให้เกิดโลภเกิดโกรธขึ้นมาอย่างนั้น นะเหตุปัจจัยว่าอ้าวผู้หญิงเนี่ย นี่โทษทีนะไม่ได้ไปโทษผู้หญิงอะไร แต่ว่าเท่าที่ดูเรื่องราวเนี่ยผู้หญิงนี่สำรวมในศีลดีไหมเนี่ย โดยเฉพาะข้อที่สามหรือ ทรัพย์ เราไม่รู้เราไม่รู้เรื่องจริงๆเราไม่รู้ แต่ว่า มันต้องมีแรงจูงใจนี่ภาษาตำรวจ ภาษาทางศัพท์ที่ตำรวจเขานี่กัน มันต้องมีแรงจูงใจทีนี้แรงจูงใจ ในการที่จะไปเป็น ฆาตกร ไปฆ่าคนกับแรงจูงใจ ให้เราเป็นผู้ปฏิบัติศีลเนี่ย แรงจูงใจเนี่ยมัน ต่างกันนะ ถ้าแรงจูงใจให้เราเป็นผู้ปฏิบัติศีลก็ต้องเกิดจากศรัทธาใช่ไหมเกิดจากความเชื่อในบาปในบุญ เชื่อในกรรมใช่ไหมอันนะเอา โอ้เราเชื่อเรื่องบาปเรื่องกรรมเนี่ยเราก็ต้องปฏิบัติศีล นะแต่ถ้าคนไม่เชื่อเรื่องบาปเรื่องกรรมเชื่อแต่ว่า ได้วัตถุมาเท่านั้นแหละ ชีวิตจึงจะมีความสุข แต่ในทางของพุทธทางของพระพุทธเจ้านี่ไม่พุทธเจ้าถือว่าวัตถุก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย ในการมีชีวิตอยู่ได้ นะมีวัตถุมากๆพุทธเจ้า ท่านบอกท่านเตือนไว้ด้วยซ้ำว่า ถ้าคุณปฏิบัติผิดคุณก็ไม่สำรวมในการกินการบริโภคนะ นะคนมีวัตถุมากๆแต่ว่าถ้าผู้ปฏิบัติผู้สำรวม มีมากขนาดไหนก็สำรวมในการกินการบริโภคจึงถือว่าปฏิบัติไม่ผิด ตามหลักอปนกปฏิปทา เพราะนั้นเนี่ย การเรียนรู้อารมณ์ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากในการปฏิบัติธรรมของพุทธ เพราะว่าสมมติว่าเราจะละจะเว้นอะไรเนี่ย ถามว่าเกิดอารมณ์ไหมเกิดเวทนาไหมเกิดเหมือนกันนะ แต่ถ้าเรียกว่าเนกขัมมะสิตะเวทนา นะมันเป็นเวทนามันเป็นความทุกข์จากการ ที่เราพยายามจะออกจากบาป เนี่ยอย่าง เอาให้ชัดๆเนี่ยเข้าพรรษานี่ใคร ตั้งจิตว่า ไม่สูบบุหรี่ไม่ซื้อหวย นะมันก็จะ เอาก็เรากิเลสหนากิเลสหนักอยู่ ไม่ฆ่าสัตว์อย่างนี้ นะหรือไม่กินเนื้อสัตว์เข้าไปเลยเนี่ย มันจะเกิดเวทนานะ นะมันก็เป็นอาการ เกิดเวทนาก็เกิดสุขเกิดทุกข์นี่แหละ ถ้างดเว้นแรกๆมันก็จะเกิดทุกข์ทุกเวทนาแต่มันเป็นทุกข์แบบเนกขัมมะ เป็นการเป็นความทุกข์แบบที่เราออกจากบาป นะออกจากบาปพยายาม ทนที่จะไม่ทำบาปมันก็ทุกข์เหมือนกันแต่ทุกข์อย่างนี้เนี่ย นะ ถ้าเราฝึกได้ทำได้เดี๋ยวมันก็ลดทุกข์ลงไป แล้วมันก็จะลดบาปลงไป นะ ทุกข์มากๆจนสู้ไม่ได้จนเลิกทำบางคน โอ้ทนไม่ไหว นะทนไม่กินเหล้าสามเดือนเนี่ย นะอันนี้อาตมาพูดไม่ได้เหน็บไม่แหนมแต่มันเป็นสภาพจริงๆหลายคนเพราะเราอยู่กับคนจริงๆเนี่ย <laughs> อยู่กับคนที่ตั้งใจลดละปฏิบัติ แล้วก็เห็นคนเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆโอ้ย บางทีเขาสู้ไปสู้มาก็สู้ไม่ได้ บางคนเลิกกลางพรรษาเลย ตั้งใจจะไม่ดื่มเหล้ากินเบียร์ ตลอดสามเดือนไปได้เดือนเดียวทิ้งเลย <laughs> นะ เพราะอะไรมันทนต่อเวทนาไม่ได้ ทุกเวทนาที่มันอยากจะเอากิเลสมาเสพให้ได้สมใจ แต่ถ้าทำทำไปแล้วเนี่ยเกิดพลัง เกิด จิตใจมันมีกำลังขึ้นมาเนี่ยมันเกิดปัญญาขึ้นมาเนี่ยอดทนกดข่มเนี่ยถ้าเรียกว่าสมถะ ต้องพิจารณาด้วยนะ พิจารณาโทษภัยเนี่ยเนี่ย โยมที่ ท่าน โยมที่ ฆ่ากันตาย สี่ห้าศพเนี่ย นะ คือถ้าถูกอารมณ์ครอบงำแล้วพูดง่ายว่าเป็นทาสอารมณ์แล้วเนี่ย เป็นทาสของความโกรธอย่างนี้เนาะ มันก็ยากที่จะ พิจารณาเห็นโทษเห็นภัยนะฟังแม่เล่านี่ผมเตรียมการเลยนะ นะฝั่งแม่ของผู้ผู้ที่ไปฆ่าเขาตายสี่ศพเราเนี่ยเตรียมการฆ่าเลย เตรียมการทุกอย่าง แปลว่าวางแผนฆ่า ยังไงก็จะต้องทำให้สมกับความแค้น ที่เกิดขึ้นที่เหมือนกับว่าถูก เอาเปรียบ โอ้เนาะน่าจะเจอพระเจอเจ้าเนาะ นะให้พระท่านได้เทศได้บอก ได้คลายอารมณ์ให้บ้าง นะจริงๆคนเราคืออยากจะฝากว่าถ้าเกิด อาการอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันเป็นเรื่องที่เราเห็นว่าความคิดเราเนี่ยมัน มันไม่ดี มันจะไปโหดร้ายรุนแรงกับคนอื่น นะ ถูกเอาเปรียบพระถูกอะไรก็แล้วแต่ ทุกอย่างมันต้องเกิดแต่เหตุทั้งนั้น ก็ลองพูดลองคุยลองบอกนี่ฟังแม่พูดเนี่ย แม่เหมือนกับรู้เรื่องของลูกนะ แต่แม่อาจจะ บอก น่าจะบอกน่าจะห้ามลูกอยู่เหมือนกันนะแต่ว่า ฟังแล้วคงห้ามไม่อยู่ โอ้น่าน่าเห็นใจ ชีวิตคนเราเนาะแต่ว่าถ้ามองชีวิตให้มันรอบๆว่าโอ้กว่าจะได้ร่างเกิดมาเป็นคนนี่มันไม่ง่ายเลยเนี่ย ใช่ไหมโยมกว่าจะได้ร่างเกิดมาเป็นคนนี่มันไม่ง่ายเลยเนี่ย ก็น่าที่จะนะ ยอมแพ้นะ นะก็จะได้เป็นพระ นะแปลว่าก็จะไม่ได้เป็นคน ต้องไปทำบาปมากมาย นะมีหลายคนโดนเอาเปรียบเอารัด มากมายแต่คิดได้ บอกโอ้สงสัยเราเคย เอาเปรียบ เคย ทำบาป เคย นั่นแหละเอาเปรียบเอารัดคนอื่นเข้ามา ชาตินี้เขาจึงมาเอาเปรียบเราเขาจึงมาโกงเราคิดอย่างนี้ได้มันคลายอารมณ์ลงนะ มันคลายความโกรธความแค้นลงนี่ ดีไหม <laughs> คิดอย่างนี้มันเอามันคลายลงได้ก็คิดสิ แต่นี่ไม่คิด คิดอาจจะมันสู้แรงพยาบาทไม่ได้แรงโกรธไม่ได้ ก็อย่างที่เป็นข่าวซึ่งก็น่าเห็นใจเนาะ อ้าวอาตมาว่าจะอ่านบทความพอดี Facebook เขาให้อาตมาโหลดสิบห้านาที ต้องต้อง ต้องจบก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยอ่านภาคต่อไปก็แล้วกัน